สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายทุกคนนะคะ มาพ้อกับเอมมี่ณัฐนันท์ในเพจวัยรุ่นคริปโตนะคะ เพจที่สิบห้าเอื้อยอ้ายทุกคนไปเป็นเศรษฐีเงินดิจิตอลนั่นเองนะคะ ผู้ใดเข้ามาถือว่าโชคดีค่ะ คุณมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีกับเงินดิจิตอลกับเอมมี่ด้วยนะคะ ผู้ใดที่อยากเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้โดยใช้เงินดิจิตอล เหรียญสกุลทรอนหรือ ที อาร์ เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ บอกเลยว่ามีวิธีการมีระบบการสร้างรายได้ให้ให้ได้แบบง่ายๆนั่นเองนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เริ่มเข้ามาแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่มาชมไลฟ์สดและดูย้อนหลังด้วยนะคะ พี่ๆขานะคะ วันนี้เรามาคุยกันกับบรรยากาศแบบเอออยู่นอกบ้านสบายๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่อ่างใหญ่ค่ะ อยู่อ่างใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ บรรยากาศดีมากๆ ใครที่มามาจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เอมมี่จะพามา จะพามาเที่ยวที่นี่ แล้วก็มาทานข้าวเย็นกันที่ร้านโคซิบีทนะคะ อ่าเป็นร้านที่อยู่ข้างหลังตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ <laughs> นะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบชายทะเล แล้วก็อาหารอร่อย ฟังเพลงจิบเบียร์เบาๆ <laughs> นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ส่วนมากแล้วนะคะ เอมมี่ก็จะทำหน้าที่เนาะนะคะทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการสอนนะคะ หรือว่าการส่งต่อระบบดีๆแบบนี้ที่จังหวัดอำนาจเจริญ แล้วอีกที่สำคัญหนึ่งก็คือสอนงานอยู่ที่บ้านนั่นเองค่ะ ใครที่อยู่ในประเทศไทยแห่งนี้หรือต่างประเทศนะคะ ใครก็ได้ค่ะที่สนใจวิธีการสร้างรายได้โดยใช้เหรียญคริปโตเคอเรนซีก็สามารถที่จะเจอเอมมี่ได้ด้วยเช่นกัน เรียนรู้ให้แบบฟรีๆเลยค่ะ เป็นวิชาเขาเรียกว่าวิชาเศรษฐีเนาะ วิชาเถ้าแก่ค่ะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ใครที่อยากจะเป็นเถ้าแก่ธุรกิจการเงินนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพจวัยรุ่นคริปโต หรือศูนย์การเรียนรู้การเงินดิจิตอลนั่นเองค่ะ สวัสดีพี่วินค่ะ สวัสดีพี่กูดค่ะนะคะ สวัสดีพี่จิตรค่ะ สวัสดี เอ่อ เดี๋ยวนะ พี่นิลวัน นิลาวันนะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สองอ่ะโอเค พี่สองใช่ไหมคะ โอเคค่ะนะคะ ก็พี่ติ๋มใช่ไหมพี่ติ๋มโอเคนะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยค่ะ ใครที่รับชมเอมมี่อยู่โคซิเบตเปิดร้านใหม่มันมานานถูกต้องเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดนะคะเพิ่งเปิด และก็มาสองรอบสามรอบแล้วนะคะ ก็บรรยากาศดี อาหารอร่อย <laughs> นะคะ สวัสดีเอ่อคุณคุณนินอ่าพี่นิน สวัสดีพี่นินด้วยนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมแชร์กันด้วยค่ะ ให้เพื่อนๆเราได้รู้จักนะคะ แพลตฟอร์มที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้ค่ะ แพลตฟอร์มนั้นระบบนั้นค่ะ ชื่อ OXCASH นะคะ เป็นแพลตฟอร์มนวัตกรรมการเงินระดับโลกค่ะนะคะ เราใช้เหรียญดิจิตอลหรือเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ในการทำธุรกรรมนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มสีขาวค่ะ นะคะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจการเงินบ้างยกมือขึ้น <laughs> นะคะยกมือขึ้นค่ะนะคะทำงานอยู่ที่บ้านสบายๆค่ะมีระบบการทำงานให้นะคะมีชุดคำสั่งที่เรียกว่า เอ ไอ เนาะเป็นโค้ดโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือจะเรียกว่า Smart Contract ก็ได้นะคะมีระบบปฏิบัติการให้เรียบร้อยสอนวิธีการใช้ระบบนะคะให้ทุกคนสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ง่ายๆโดยที่ลงทุนน้อยๆค่ะพี่ๆนะคะลงทุนได้ตามศักยภาพเลยค่ะลงทุนตั้งแต่หลักพันพันบาทเนาะพูดถึงเงินบาทก็ได้เนาะนะคะลงทุนหลักพันบาทหลักหมื่นหลักแสนนะคะแล้วแต่เราว่าเราจะอยากจะเกิดรายได้ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเท่าไหร่ออกแบบรายได้ได้เลยนะคะซึ่งเอมมี่ค่ะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาการทำธุรกิจเป็นโค้ชนะคะเป็นครูที่สอนเรื่องของการเป็นเฒ่าแก่เป็นเจ้าของธุรกิจการเงินโดยใช้นวัตกรรมการเงินระบบทางการเงินที่ชื่อว่า OXCASH OXCASH OX แล้วก็ Cash ที่แปลว่าที่แปลว่าเงินสดนั่นเองนะคะ สวัสดีพี่ปาด้วยค่ะนะคะ เอ่อเปิดเต็มกำลังถูกต้องค่ะเปิดเต็มกำลังเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาในบรรยากาศอ่าชิลๆเนาะส่วนมากแล้วเอมมี่จะไลฟ์อยู่ที่บ้านนะคะพอไลฟ์อยู่ที่บ้านในความรู้สึกของตัวเองรู้สึกว่าเออมันอุดอู้เกินไปอ่ะอยู่ในมุมเดิมๆนะคะแล้วก็ที่บ้านเอ็มจะมีที่บ้านเอมมี่จะมีเสียงคลื่นเนาะ <laughs> เป็นเป็นคลื่นของยวดยานพาหนะนั่นเองนะคะค่อนข้างเยอะสวัสดีพี่วริษฐาด้วยพี่สาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะที่แชร์ให้ขอบคุณมากนะคะแชร์นี้เป็นแชร์บุญนะคะพี่ๆเพราะ OXCASH นะคะเป็นนวัตกรรมการเงินนวัตกรรมการผลิตเงินที่ ง่ายๆค่ะไม่ซับซ้อนลงทุนง่ายลงทุนน้อยกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กำไรมหาศาลเลยที่สำคัญนะคะ OXCASH ของเราถูกต้องตามกฎหมายค่ะเป็นธุรกิจสีขาวและที่สำคัญเป็นธุรกิจใหม่ที่หลายๆคนยังไม่รู้จัก นะคะเป็นธุรกิจที่หลายๆอย่างหลายๆคนยังไม่รู้จักเพราะฉะนั้นพี่ๆนะคะเมื่อพี่ๆตัดสินใจเป็นเจ้าของระบบแล้วค่ะพี่ๆมีสิทธิ์ในการที่จะขายไลเซนส์การเงินตรงนี้ด้วยนะคะรายได้บอกเลยว่าว้าวจริงๆค่ะว้าวจริงๆตอนนี้นะคะสำหรับใครที่ตัดสินใจลงทุนกับเอมมี่นะคะมีหลักสูตรเร่งรัดให้ใช้ระยะเวลาแค่เจ็ดวันจับเงินแสนได้เลยนะคะตอนนี้มีนักเรียนอยู่หลายสิบคนอยู่เหมือนกันค่ะที่ตัดสินใจส่วนมากแล้วเนาะคนที่เห็นโอกาสไม่ไม่ว่าไม่ว่ากันนะพี่ๆแต่อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าคนที่เขาเห็นโอกาสคนที่เขาตัดสินใจเข้ามาเรียนส่วนมากแล้วจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว นะคะเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วเขาต้องการที่จะเพิ่มช่องทางของรายได้ของธุรกิจเขาทำไมอยากจะเพิ่มช่องทางรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้ฝืดเคืองเหลือเกินพี่ๆนะคะลูกค้าน้อยเหลือเกินค่ะไม่ได้ขาดทุนกำไรนะพี่ๆนะขาดทุนย่อยยับเลยค่ะนะคะต้องมาใช้หนี้ต้องมาประคองธุรกิจให้อยู่เพราะฉะนั้นนะคะถ้าให้เอมมี่เปรียบเทียบให้ฟังเนาะลองเปรียบเทียบดูค่ะธุรกิจใหม่ๆกับธุรกิจเดิมๆเนี่ยธุรกิจเดิมๆลงทุนหลักแสนหลักล้านแต่กำไรในแต่ละวันเนี่ยหลักร้อยหลักพันเท่านั้นคุ้มไหมกับการที่จะต้องมาใช้เวลาอยู่ตรงนั้นคุ้มไหมกับการที่ จะต้องอยู่แบบไม่ได้พัฒนาตัวเอง คุ้มไหมกับการที่ไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตอิสระนะคะอ่ะอันนี้สื่อให้ถึงการเปลี่ยนแปลงของของธุรกิจด้วย ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของ OXCASH นะคะธุรกิจการเงินนวัตกรรมการเงินที่สามารถผลิตรายได้ผลิตเงินผลิตเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เข้ากระเป๋าเราทั้งยามหลับและยามตื่นได้ อันนี้เราใช้ระบบใช้ เอ ไอ นะคะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ปลอดภัยที่ดีที่สุดในโลกตรวจสอบได้ในทุกๆขั้นตอนนะคะเป็นทุกขั้นตอนของการเงิน นะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆให้รู้ไว้เลยว่าถ้าธุรกิจไหนที่สามารถตรวจสอบได้ที่สามารถประมวลผลบันทึกการทำธุรกรรมได้แบบเรียลไทม์กับคนทั้งโลกนะ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะ OXCASH ค่ะสามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ไม่ว่าพี่ๆจะเป็นคนประเทศไหนไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ประเทศไหนก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของระบบได้ง่ายๆด้วยเช่นกันนะคะ คุณสุปกรณ์คลายแก้วยังไม่กล้าคุยครับโอเคไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเนาะบางคนนะคะเอ่อเขาเขาเรียกว่ามองเห็นโอกาสหรือจังหวะชีวิตไม่เหมือนกันนะคะจังหวะชีวิตไม่เหมือนกันอย่างเอมมี่เหมือนกันค่ะได้เข้าสู่ระบบทางการเงินดิจิตอลนะคะก็ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ การทำธุรกิจต้องศึกษาให้แน่ใจก่อนการลงทุนนะคะเพราะการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอและสำหรับ OXCASH ค่ะการลงทุนกับ OXCASH นะคะมีความเสี่ยงเดียวที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่ลงมือทำนะคะเพราะระบบนี้ค่ะเป็นระบบบังคับรวยค่ะพี่ๆนะคะเอมี่ยกตัวอย่างอย่างพี่ปา นะคะพี่ปาของเราค่ะอ่าปาลานีนะคะอยู่ที่ประเทศอ่าประเทศอเมริกาเนาะใช้เวลาในการที่จะเขาเรียกว่าขายไลเซนส์การเงินตรงนี้โดยที่ยังไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ด้วยซ้ำไปนะคะแต่ส่งต่อด้วยความตื่นเต้นส่งต่อด้วยใจอยากจะให้ส่งต่ออยากจะให้คนที่รักอะค่ะเขาได้ใช้ระบบนี้ในการสร้างรายได้ไปด้วยพี่ปารายได้ไม่ใช่น้อยนะพี่ๆในแต่ละเดือนนะคะแต่พี่ๆรู้ไหมว่าด้วยธุรกิจที่รายได้ไม่น้อยก็จริงแต่ก็มีความสะดุดมีเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆเนาะมันมีเอ่อ detail ของงานเพราะฉะนั้นเมื่อมาเจอ OXCASH แล้วค่ะเกิดการเปรียบเทียบทันทีว่าอันไหนทำง่ายมากกว่ากันอันไหนมีความเสี่ยงมากน้อยกว่ากันอันไหนเกิดรายได้มากกว่ากันและอันไหนที่เราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระได้มากกว่ากันสิ่งที่ตอบโจทย์ก็คือใช้ระบบ OXCASH ในการสร้างรายได้เพราะพี่ปลาค่ะใช้ระบบ OXCASH ในการสร้างรายได้ไม่ถึงสองสัปดาห์เท่านั้นแต่รายได้พี่ปลาไปปาเข้าไป หกหมื่น กว่าแล้ว นะคะพี่ๆคิดว่าตอบโจทย์ไหมคะ รายได้แบบนี้แล้วถ้าทำทั้งเดือนล่ะคะรายได้จะไม่ถึงแสนได้ยังไง นะคะตอนนี้เราก็มีคอร์สสามเดือนปั้นล้านให้อยู่สำหรับใครที่กล้าตัดสินใจต้องต้องใช้คำนี้นะคะใครที่กล้าตัดสินใจกล้าจะจับเงินล้านกับเราคุณจะมีโอกาสได้จับแน่นอนแต่ใครนะคะไม่ตัดสินใจไม่มีโอกาสได้พี่ๆนะคะเพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจสิ่งสำคัญสำหรับนักธุรกิจก็คือการตัดสินใจตัดสินใจที่จะสำเร็จตัดสินใจที่จะจับเงินล้านนั้นตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าของระบบตัดสินใจที่จะส่งต่อระบบดีๆแบบนี้ให้กับผู้คนนะคะแล้วก็ตัดสินใจให้ตัวเองค่ะได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างอิสระสักที นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการตัดสินใจล้วนๆเลยค่ะ พี่สมดี สวัสดีค่ะ พี่สมดีที่เอ่อพนาเนาะนะคะ อยู่จังหวัดอำนาจเจริญเหมือนกันค่ะ หวยออกที่ OXCASH ถูกต้องเลยค่ะพี่ๆนะคะ บางคนชอบเล่นหวยใช่ไหม ขนาดเล่นหวยแทงหวยนะ เดือนนึงสามพันสี่พันเป็นหมื่นก็ยังเล่นเลย แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนใช่ไหมคะ อันนี้คือเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เสี่ยง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะนะคะ โอกาสที่จะถูกหวยเนี่ยคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังซื้อกันเลย แต่พี่ๆรู้ไหม เมื่อไหร่ที่พี่ๆตัดสินใจซื้อระบบ OXCASH แล้วนะคะ พี่ๆไม่มีความเสี่ยงเลยค่ะ พี่ๆนะคะ จะได้จะเขาเรียกไม่มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้คำนี้ นะคะ และการทำธุรกิจที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการเข้าใจในธุรกิจ นะคะ เมื่อเราเข้าใจธุรกิจแล้วเราก็จะสามารถส่งต่อธุรกิจส่งต่อระบบได้อย่างถูกต้องและได้อย่างทันท่วงทีด้วยนะ พี่วินเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีในทีมงานของเอมมี่ที่ทำงานอย่างเข้มเข้มแข็ง ส่งต่อระบบที่ดีๆ ส่งต่อไปเรื่อยๆ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แม้ว่าคนที่มาคุยกับเราเขาจะมองเห็นโอกาสหรือไม่มองเห็นโอกาสก็ตาม นั่นคือปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา ปัญหาของเราค่ะ มีหน้าที่ในการที่จะช่วยเหลือผู้คน มีหน้าที่ที่จะไปเปิดโอกาสให้เขา โอกาส โอกาสของแต่ละคนเนี่ยเขาต้องเปิดก่อนเนาะ บางคนเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ ไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ทำอะไรนะคะ ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นคุณเขาก็จะไม่เจอ พอไม่เจอก็จะตัดสินใจไม่ได้ ไม่ตัดสินใจไม่ได้ก็จะอยู่ในอาชีพ อยู่ในบริบท เดิมๆ งานเดิมๆ นะคะ งานเดิมๆเป็นแบบไหน งานเดิมๆก็จะได้ผลลัพธ์เดิมๆนะคะ แต่เมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนยุคนี้นะคะ เป็นยุคเว็บเนาะ เว็บไซต์นะคะ เป็นยุคในการใช้เทคโนโลยีในการทำงาน เป็นยุคที่ใช้ความเฉลียวฉลาดใช้ปัญญาในการทำงานนะคะ และที่สำคัญค่ะ ทำงานแบบออนไลน์ค่ะ ทำงานแบบออนไลน์นะคะ ต้นทุนต่ำมากพี่ๆ ทำงานอยู่ที่บ้าน นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะพบพบเจอผู้คนได้ทั้งโลกเลยค่ะ ผู้คนที่เขาสนใจอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะได้รู้ได้เห็นค่ะ ว่าตอนนี้เขาทำธุรกิจอะไรกันนะคะ แล้วก็เป็น ยุคที่ คนทั้งคนจนคนรวยทั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เองเชื่อมเข้าหากันแล้วค่ะ เป็นช่วงที่ เป็นช่วงจังหวะเป็นยุคที่คน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนรวยค่ะ เขาเปิดโอกาส เขาใช้สื่อ เขาใช้เทคโนโลยีต่างๆ ใช้แพลตฟอร์ม เพื่อช่วยทำให้คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ ถ่ายเทมาอยู่ในจุดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้กับเขาด้วย เขาไม่ได้ทำงานหนักค่ะ เขาไม่ได้ทำงานโดยใช้เวลาใช้แรงแลก แต่เขาใช้มันสมองใช้ความฉลาด ใช้การใช้สถิติในการวิเคราะห์คาดการณ์อนาคต นะคะ หรือจะเรียกว่าวิสัยทัศน์ก็ได้ นะคะ คนทำธุรกิจต้องมีวิสัยทัศน์ ต้องมองวิสัยทัศน์ และที่สำคัญที่สุด นะคะ เรื่องของ mindset Mindset ในการทำธุรกิจ Mindset ของนักธุรกิจสำคัญมาก ที่นี่นะคะ ทีมปั้นเศรษฐีที่ OXCASH ของเรามีผู้เชี่ยวชาญ นั่นก็คือพี่จิตรจารุวรรณของเรา เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของจิตวิทยานะคะ หรือว่า mindset ของคนที่จะสำเร็จได้ mindset ของเจ้าของธุรกิจ mindset ของคนทำงานที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณพี่จิตรด้วย พี่จิตรสอนที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเนาะ on air อยู่ที่ฝรั่งเศส แต่คนเรียนนะคะ สามารถเรียนได้ทั่วโลกเลยนะคะ เรารวบตึงไว้ให้ที่นี่แล้วค่ะพี่ๆ รวบตึงไว้ให้ที่ OXCASH Thailand ในทีมปั้นเศรษฐีที่ OXCASH เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครได้ยินเสียงเอมมี่คุณคือผู้โชคดีค่ะ คุณคือผู้ที่จะได้รับโอกาสที่สำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาล เพราะ OXCASH นะคะ เป็นธุรกิจที่สร้างชีวิตค่ะ สร้างได้จริงๆค่ะ เอมมี่จะบอกพี่ๆว่าเอมมี่เริ่มต้นจากติดลบเลยนะ ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มต้นจากที่ไม่มีเงินในกระเป๋าเลย เริ่มต้นจากที่เป็นหนี้ เริ่มต้นจากการที่ทนอยู่ในสภาพเดิมๆไม่ได้แล้ว เป็นคนที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลยค่ะ ฉันจะอยู่แค่นี้เหรอ ฉันทำอะไรได้แค่นี้เองเหรอ นะคะ สิ่งที่เอมมี่ได้มีโอกาสได้มายืนจุดนี้คือ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ค่ะ แล้วก็ได้เจอ ได้เจอแพลตฟอร์ม OXCASH ที่ทำให้เอมมี่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลนะคะ เอมมี่จำไม่ได้แล้วค่ะ ว่าณตอนที่เอมมี่มีความทุกข์ เอมมี่อยู่ในจุดที่จมนะคะ อยู่ในจุดที่ติดลบมันเป็นยังไง เอมมี่ไม่จำ อันนี้ก็เป็น mindset ของคนที่สำเร็จด้วยเช่นกันเนาะพี่ๆเนาะ เอมมี่จะไม่จำ moment ที่เอมมี่เคยทุกข์ moment ที่เจอปัญหาอุปสรรคไม่จำค่ะ แต่จะจำสิ่งที่เอมมี่ทำแล้วมีความสุข เอมมี่ทำแล้วสนุก เอมมี่ทำแล้วสำเร็จ พอเรานึกถึงความสำเร็จ ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะมีเขาเรียกว่าจิตใจมันชุ่มฉ่ำมันชุ่มชื่นนะคะ แล้วมันก็มีแรง มีแรงพลังในการขับเคลื่อนต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เติม mindset ให้ด้วย mindset เป็นเรื่องที่สำคัญ และคอร์สเราตอนนี้นะคะ ก็เป็นทั้งคอร์สออนไลน์ และตอนนี้ค่ะกำลังจะเป็นคอร์สที่เขาเรียกว่าอยู่ในห้องประชุมนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการที่จะอยู่ในประเทศไทยก่อนเนาะพี่ๆเนาะ ที่เราสามารถที่จะยังจัดแจงให้ได้ ยังจัดทีมให้สอนให้เริ่มตั้งแต่การจัดการกับ mindset การเป็นเจ้าของธุรกิจให้ได้แล้ว แล้วก็ฝึกการใช้ระบบการเงิน OXCASH นี้อย่างมืออาชีพนะคะ รับรองว่ารายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทเนี่ยไม่ไกลแน่นอนค่ะพี่ๆ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งปี ใช้เวลาไม่ถึงปี พี่ๆก็เกิดรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทเป็นขั้นต่ำได้แล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้โม้เนาะ แล้วก็ไม่ได้อยากให้เชื่อด้วย ต้องให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ ด้วยตัวเอง และบอกพี่ๆทุกคนนะคะว่าถ้าพี่ๆไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับผู้คน แล้วเขาปฏิเสธนะคะ อย่าผิดหวังน้อยใจไปนะคะ เพราะเพราะว่านั่นคือยังไม่ใช่จังหวะและโอกาสของเขา ให้โอกาสเขาสักนิดนึงค่ะนะคะ แต่ว่าพี่ๆต้องอยู่ข้างๆเขานะ พี่ๆรักเขาใช่ไหม พี่ๆถึงบอก พี่ๆถึงเอาระบบ OXCASH ไปบอกเขาไปช่วยเหลือเขานะคะ ถ้าเขายังไม่ตัดสินใจพี่ๆต้องอยู่เคียงข้างเขานะ ต้องอยู่ข้างๆเขา คอยเตือนเขา คอยบอกเขา นะคะ เพราะเราเราต้องเข้าใจเขาว่าเขายังไม่รู้ ยังไม่มองเห็นโอกาสยังไม่เปิดนะคะ ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงเราอย่าทิ้งเขานะ เราต้องช่วยทำให้เขาหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นพันธนาการที่ไม่พึงประสงค์พวกนี้ ให้หลุดพ้นให้ได้นะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้อย่างจริงจัง แล้วก็ทำเป็นอาชีพค่ะ เหมือนเอมี่นะคะ เอมี่จะบอกเลยค่ะว่าอาชีพของเอมี่นะคะ ก็คือเป็นโค้ชเป็นครูที่สอนระบบ OXCASH ระบบการเงิน OXCASH สอนให้ทุกคนได้ใช้ระบบใช้แพลตฟอร์ม OXCASH ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วระบบนี้จะอยู่ยั่งยืนยงค่ะ ทำให้ทุกคนมั่งคั่งเหลือเฟือไปพร้อมๆกันนะคะ แชร์กันหรือยังคะพี่ๆอย่าฟังเพลินนะ <laughs> นะ มีเอ่อมีเสียงเพลงด้วยนะพี่ๆนะเนาะเย็นๆแบบนี้ค่ะอ่าอยู่ตรงสันเขื่อนนะคะสันเขื่อนเนี่ยเขาจะมานั่งมานั่งชิลกันนั่งคุยกันเปิดเพลงนะคะมานั่งจิบเบียร์เบาๆกัน <laughs> บรรยากาศสบายมากๆค่ะนะคะ ใครที่มาอำนาจเจริญเดี๋ยวจะพามาเนาะพี่ๆเนาะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะหา location สร้างออฟฟิศนะคะที่อยู่ริมน้ำแบบนี้ ให้พี่ๆได้มาพักกัน ให้พี่ๆได้มาพักผ่อน รับรายได้กันแบบชิลๆกันด้วยนะคะอ่าอีสานเป็นเมืองน่าอยู่ค่ะ เป็นเมืองแห่งความเจริญเนาะอำนาจเจริญนะคะ มาอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู <laughs> นะสวัสดีพี่รณชัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาพบกันวันละเล็กละน้อยเนาะพี่ๆเนาะช่วงนี้ก็แสงใกล้หมดแล้วนะคะ แสงใกล้หมดแล้วอ่าวันหลังเออวันหน้าเนาะวันหน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปสถานที่ต่างๆ ที่ใกล้เคียงแถวนี้นะคะ ที่เอ่ออยากจะให้ทุกคนได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศไปด้วยอ่าบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะคะ <laughs> ดูนะนักธุรกิจก็จะแต่งตัวชิลๆประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> อยากใส่อะไรใส่ได้ค่ะ สบายๆเนาะพี่ๆเนาะตามไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ ไม่ได้จำกัดไม่ได้ fix อะไรว่าจะต้องใส่สูทผูกไทอะไรหรือเปล่า ไม่จำเป็นค่ะนะคะทำงานตามไลฟ์สไตล์สบายๆแบบนี้ค่ะ เป็นตัวของตัวเองให้ได้มากจะดีที่สุดนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆที่ดูไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ดูย้อนหลังด้วย
ถือมาเลย
อย่าลืมแชร์กันนะคะ
ถือมาเลยไม่ต้องไอ้นี่
อะไรนะคะ
ไม่ต้อง stop ถือมาเลย
อ่ะจะพาพี่ไบอันของเรานะคะ บอกว่าจะพาชมวิวเนาะนะคะ จะพาชมวิว อ่ะพาพี่ๆชมวิวเดี๋ยวจะจะขออนุญาตไม่รู้กลับกล้องได้เปล่า <laughs> จะเดินกลับแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยคือ อ่ะกลับได้กลับได้นะคะ เก็บขากล้องให้นิดนึง อ่ะเก็บเก็บขาบนนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อ่ะอ่ะเก็บเก็บเฉพาะขาบนก็ได้ โอเค <laughs> เดี๋ยวพี่จะพาพี่ๆไปดูนะคะ สะพานที่เราเดินมาเนาะนะคะ เก็บขาเดียวก็ได้ค่ะ อ่า โอเคอ่ะพอก่อน
อืมอืม
อุ้ย <laughs> หนีบหนีบนะคะอ่ะทีนี้จะพาพี่ๆไปดูนะคะสะพานที่ว่า
มานี่
อ่าเนี่ยนะคะอ่าเนี่ยเห็นไหมนู่นไปนู่นเลยไกลมากไม่ได้เดินไปนะคะพี่ๆเพราะว่าเออมันมันสูงมันไกลมากเลยนะคะมันไกลมากอันนี้เราก็เดินมาครึ่งทางเนาะอ่ะพี่ไปอันถือนิดนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง เชื่อ
อ่าพาชมบรรยากาศนิดนึง
กลับแล้วนะครับ เอ้า
กลับกล้องยังไม่ได้กลับค่ะยังไม่ได้กลับ
ไม่เราจะกลับ
กลับกล้อง
ไปเลย
อ่ะโอเค นะคะ จะเสียงดังนิดนึงเนาะพี่ๆเนาะเพราะว่าพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นพื้นเหล็กใช่ไหมคะเป็นพื้นเหล็กนะคะ นู่นเห็นไหมโคซี่บีชนู่นโคซี่บีชเปิดไฟแล้วนะคะใครมาเนี่ยเดี๋ยวพามานะคะมานั่งกินข้าวมานั่งชิลกันมีที่พักด้วยนะ นะคะมีที่พักเป็นอะไรนะ เป็นเอ่อเป็นโดมเนาะ
อืม ก็ดูดิ
เป็นเป็นเต็นท์ใช่ไหม นะคะเหมือนริมทะเลเลย
ดูคอมเมนต์หน่อย
นะคะ
ดูคอมเมนต์หน่อย
อะไรนะ
ดูคอมเมนต์หน่อยสิ
<laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้คะนะคะ <laughs> เอมมี่ล่าสุดเลยเนาะพี่ๆเนาะนะคะ พี่บินบอกว่าหล่อนะไบอันใช่ไหมชอบบรรยากาศเย็นๆที่อ่างใหญ่ใช่พี่ใช่พี่สมดีถ้ามานะคะถ้ามาเดี๋ยวพามาทานข้าวกันที่โคซี่บีชนะคะมานะวันหยุดนะคะอ่าอยู่ไม่ไกลกันนะคะพี่สมดีเนาะนะก็มามาพูดคุยเรื่องของธุรกิจกันด้วยนะคะแล้วก็มาทานข้าวกันด้วยนะคะยินดีต้อนรับเลย นะคะนัดหมายกันมาได้เลยค่ะใครที่อยากมาเรียนรู้มาค่ะมาค่ะนะคะ หรือใครสะดวกเรียนออนไลน์ก็เรียนออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันเนาะ
หยุดก่อนได้ไหม วิน
<laughs> เวียนหัวแล้วนะคะ แสงจะหมดแล้วนะคะแสงจะหมดแล้ว
เดินมาไกลมาก ไป
โอเคค่ะอันนี้เขาเพิ่งเปิดเนาะ ปกติเนี่ยตรงเส้นทางนี้จะยังไม่เปิดให้เข้าชมนะคะวันนี้ก็มีผู้คนเข้ามาอ่าชมเป็นเขาเรียกนะอะไรปราสาทอะไรนะ ข้างในนะ
บ่อน้ำทิพย์
ฮะ
บ่อน้ำทิพย์
บ่อน้ำทิพย์นะคะ เดี๋ยววันหลังเราเราต้องเข้าไปแล้วแหละเนาะเพราะว่าวันนี้มามืดไปนะคะต้องมาตอนกลางวัน ก็ไปชมแต่เขากำลังปรับปรุงอยู่นะคะข้างในเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะบรรยากาศดีมาก เขาหาปลากันแล้ว
โอ้ โลเท่าไหร่ลุง
ไม่ได้
<laughs> รู้สึกหิวแล้วนี่
รู้สึกหิว โอเค
ดูคอมเมนต์หน่อยสิ
อะไรนะคะ
เอาโทรศัพท์ให้นะให้ดูคอมเมนต์นั่นน่ะ
พี่จิตบอกว่าเป็นน้ำธรรมชาติไหมคะหรือสร้างน้ำธรรมชาติค่ะพี่จิตสวยมากๆโอเคน้ำธรรมชาติค่ะเป็นบ่อน้ำแล้วก
เป็นเขื่อน
็ เขื่อนเหรอ
ใช่ก็เป็นเขื่อน
โอ้เป็นเขื่อนค่ะเป็นเขื่อนนู่น
ยาวไปโน่น
พี่ดูสันเขื่อนหน่อย นู่นเห็นไหมคะที่มีที่มีรถวิ่งตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะเป็น
แต่ช่วงนี้มันน้ำมันลดไง
เป็นเขื่อน นะคะ
น้ำมันลดมันก็เลยเห็นหญ้าเยอะ
อืม หญ้าหญ้าขึ้นตรงนี้เนาะตรงนี้ไม่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เนาะ
ถ้าหน้าฝนนี่ไม่เห็นหรอกนี่มิด
หน้าฝนก็จะน้ำเต็มเลย
ไอ้นี่ก็จะขึ้นอีกประมาณสามเมตรนั่นเลย
บรรยากาศดีมากนะพี่ๆหนูคิดว่าหนูอยากเอ่อมีที่อยู่ริมน้ำแบบนี้ค่ะ เนาะเราก็ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็จะได้เห็นเอ่อแสงอาทิตย์ยามเช้าแล้วกับแม่น้ำอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเย็นสบายแล้วก็ตอนเย็นๆนะคะเราก็จะ meeting กันอย่างเงี้ยโอ้โห บรรยากาศดีมาก นะคะ เตรียมเตรียมการรอ รออ่าพี่ๆมาเยี่ยมนะคะ <laughs> เนาะจะหาที่สร้างบ้านสร้างออฟฟิศไว้นะคะ แล้วก็ทำเป็น อ่าทำเป็นโดมเนาะเหมือน Cozy Beach อะเป็นโดมเต็นท์อะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวเลยค่ะ
อืม
นะคะให้พี่ๆได้มาพักกันไม่ต้องไปพักโรงแรมนะคะ พักที่ ที่ไหนดีอะ ที่ที่รีสอร์ทหนู <laughs> เดี๋ยวจะทำเป็นเอ่อเป็นร้านกาแฟด้วยเนาะเป็นสวน
อืม
<laughs> เป็นเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ระยะใกล้ๆนี้นะคะ เนาะเราจะใช้เงินที่เงินจาก OXCASH นี่แหละค่ะใช้เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะคะมา มาสร้างอาณาจักรของเรานะคะไม่ต้องใหญ่มากมายขอให้แค่ได้ดูแลสมาชิกชาว OXCASH ครอบครัว OXCASH ทีมงานปั้นเศรษฐีของเราก็โอเคโอเคแล้ว <laughs> นะคะคุณไบอันนี่คุณเดินถอยหลังแล้วจะตกนะ นะคะ ตากล้องของเรานะคะก็เดินถอยหลังไป <laughs> พี่ๆถ้าสมมุติว่ากล้องมันล้มไปนี่แสดงว่าตากล้องของเราไปแล้ว <laughs> นะคะ ท่านผู้ชมนี่ก็ตาลายไปด้วยนะ นำไปเที่ยวน่าไปเที่ยวใช่ค่ะสวยมากอากาศก็ดีถูกต้องค่ะถูกต้องนะคะมาเลยมาเที่ยวกันนะคะมาเที่ยวก้อย
มัน
<laughs> นะคะ
มันเป็นไอ้นี่ไงทางเดินมันเป็นอย่างนี้ไง
เออเนี่ยทางเดิมมันอย่างเงี้ยมันเด้งเด้งอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอ แล้วพออยู่กลางน้ำมันก็จะดึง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 หน่อย
มันดึงดึง <laughs> มันโยกเยกโยกเยกอ่ะตอนนี้ไม่โยกเยกแล้วแต่ว่ามันเอียงไง
มันก็เลย อืม อืม
ตามพื้นที่อะนะคะ
มันใกล้จะถึงแล้วไง
ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ฟ้าแสงหมดแล้วล่ะค่ะแสงหมดแล้ว โอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะฝากติดตามวัยรุ่นคริปโตด้วยค่ะแล้วก็คืนนี้เจอกันในห้องเปิดโอกาสทางธุรกิจเจอเอมี่นะคะเป็นผู้ดำเนินรายการให้ข้อมูลเรื่องของแพลตฟอร์ม OXCASH ด้วยและก็ฝากติดตามพี่ปาด้วยค่ะนะคะเจอกันค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย